ไม่ได้เลิกกันไม่ดีอะค่ะ เหมือนคล้ายๆอิ่มตัว อิ่มตัวในฐานะสามีภรรยาค่ะ ยังยังคุยกับพี่สัวทุกวันอยู่นะปัจจุบันก็คือเป็นพี่น้อง จริงๆมีไม่ได้จดทะเบียนสมรสความสัมพันธ์ที่เป็นสามีภรรยาค่ะ มันมีความเป็นพี่น้องมากกว่า จริง ๆ มันผ่านมาแบบครึ่งปีแล้วเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เราทั้งสองคนไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยโอเค ใช่อ่านอ่านข่าวแล้วก็จริง ๆ มันผ่านมาประมาณครึ่งปีแล้วอะค่ะ ก็ยังยังคุยกับพี่สัวทุกวันอยู่นะปัจจุบันก็คือเป็นพี่น้อง คือมันพี่สัวเหมือนคนในครอบครัวไปแล้วอะค่ะ ใช่ทั้งครอบครัวมัดหมี่ครอบครัวบ้านพี่สัวเองก็น่ารักมากๆ ก็คืออยู่ด้วยกันตลอดคือแบบคุยกันถามไถ่กันตลอดเวลา คือไม่ได้แบบไม่ได้เลิกกันไม่ดีอะค่ะ จริงๆมีไม่ได้จดทะเบียนสมรสมันมีกับพี่สัวคือแต่งงานคือเรารับพระราชทานศักดิ์ด้วย แต่ว่าก็คือจะมีแบบงานอีเวนต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่คุยกันคือเราคุยกันสองคนก่อน ทั้งหมดคือคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่าย ให้เป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ ใช่ ก็เคารพเคารพการตัดสินใจของคนสองคนค่ะ คือจริง ๆ แล้วหลายคนอยากรู้สาเหตุมากจริง ๆ มันไม่มีอะไรมาก คือจริง ๆ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกกับเวลาค่ะ พอเราอยู่มันไปเรื่อยๆบางทีความสัมพันธ์ที่เป็นสามีภรรยาค่ะ มันมีความเป็นพี่น้องมากกว่า ก็เลยมันมันก็เลยเป็นตัดสินใจเป็นแบบนี้กันทั้งคู่ค่ะ ในอนาคตมันมีว่าอันนี้เป็นเรื่องอนาคตเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ มันมีเชื่อเสมอว่าถ้าวันหนึ่งเขาใช่ก็คือใช่ ใช่เพราะยังคุยกันทุกวันอยู่ค่ะ เป็น ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ ไม่มีโอ้มีคนถามเยอะมากเรื่องมีลูกคือจริง ๆ คือจริง ๆ ตัวมันมีก็อยากมีนะคะเพราะมันมีเองก็เป็นคนชอบเด็ก ตัวมันมีเองก็เป็นคนชอบเด็กนะคะ แล้วก็ตอนนี้เลี้ยงหลานไปก่อน ยังไม่มีทายาทค่ะ <laughs> ใช่เพราะว่าจริง ๆ มันผ่านมาแบบครึ่งปีแล้วเนาะแล้วอีกอย่างหนึงคือ เราทั้งสองคนไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยโอเค คือสำหรับมันไม่มีมองว่า อย่างความรักอะค่ะของมันมีกับพี่สัวอย่างเงี้ยมันจริง ๆ ความรักมันมีได้หลายรูปแบบ จริง ๆ คือเรารักแบบสามีภรรยาแล้วเราก็สามารถรักแบบพี่น้องได้ แต่แค่ว่าความรักแบบสามีภรรยามันจบลง ก็เลยเป็นความรักแบบพี่น้อง ซึ่งมันมีเลยมองว่าจริง ๆ มันมีไม่เคยเสียดายเวลาทั้งหมดเลยที่มีอะค่ะ เพราะว่าพี่สัวเป็นคนที่ที่ดีมากๆ แล้วครอบครัวเขาเป็นคนที่ดีมากๆ ใช่ เป็นได้ทุกคนค่ะ <laughs> ไม่ค่อยมีปัญหาค่ะหนูเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าทุกคนเลยค่ะ <laughs> มันมีว่ามันมันมีอาจจะไม่ได้มองโลกบวกขนาดนั้น แต่มันมีมองโลกตามความเป็นจริงแล้วยอมรับกับมันนะคะไม่ได้บวกขนาดนั้น เพราะว่าบางทีมันบวกเกินมันก็ไม่ใช่อะเนาะโลกของเราบางทีมันก็ทั้งดีแล้วโหดร้ายเนาะใช่ค่ะ ก็คิดอยู่สักพักเพราะว่าแบบความรู้สึกทั้งคู่ไงมันก็มีความรู้สึกแบบไม่เหมือนเดิมอะมาเป็นปีแล้วอะค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจก่อนที่จะหกเดือนที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
มันเรียกว่าอิ่มตัวหรอ
เหมือนคล้ายๆอิ่มตัวคล้ายๆอะค่ะ
โอ้
อิ่มตัวในฐานะสามีภรรยาค่ะใช่ก็ไม่มีลูกด้วยแหละ อืม
ใช่ไหม
แต่ว่าไม่ใช่เหตุผลหลัก เหตุผลหลักคือเราสองคนมากกว่าไม่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่นเลย คือมันมีเป็นคนเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนเชื่อในความรักอยู่แล้วอะค่ะ ไม่ได้เป็นคนที่จะปิดปิดใจหรืออะไรต่างๆ ตัวพี่สัวเองด้วย มันมีเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งเราได้เจอคนที่ใช่ ทั้งสองคนก็โอเค แต่ว่าเราสองคนก็ยังจะเป็นคนที่แบบดูแลกันจับมือกันเป็นพี่น้องตลอดไปอะนะคะใช่
เพราะฉะนั้นมัดหมี่ก็คือ หมายความว่าในโอกาสภายภาคหน้า มีโอกาสที่จะ return กับ
ไม่มันมีไม่ทราบจริงๆค่ะเรื่องนี้เพราะว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะคือ มันเป็นเรื่องของคนสองคนแล้วอีกอย่างหนึ่งมันมีไม่แน่ใจด้วยพี่สัวก็ไม่แน่ใจนะตอนนี้แต่ตอนนี้ไม่ตอนนี้เป็นพี่น้องค่ะ ใช่
ตอนนี้ก็คือแยก
ใช่ค่ะอยู่กับพ่อแม่ค่ะคุยแล้วคุยคุยตั้งแต่เช้าคุยสองรอบแล้วเมื่อกี้ก่อนก่อนงานก็คุยไปรอบนึง มีบอกพี่สัวโอเคใช่ไหมบอกโอเค
โอ้ย happy มากเลย
ค่ะ โอเคทั้งคู่
เมื่อกี้นั่งพูดตกใจตกใจอยู่อย่างนี้
ใช่ใช่เพราะว่ามันมันใช้เวลาสักพักใหญ่แล้วอะค่ะไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบถ้าเมื่อวานแล้ววันนี้เลยคงแบบ คงไม่พร้อมค่ะ <laughs> ถามว่า hurt ไหมก่อนหน้า hurt ค่ะก่อนหน้า hurt ก่อนหน้าอะไรนะ
Hurt หนักไหม
ก็ไม่ถึงกับหนักมากแต่ก็กอดกันร้องไห้นะเพราะว่าแบบก็คุยกันทั้งคู่อะค่ะว่ายังไงต่อดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำใจนานไหม
ใช้เวลาประมาณ สักพักใหญ่เหมือนกันค่ะก็ทำใจมาเรื่อยๆมีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามาค่ะแต่ว่ามันมีคุยปกติมีไม่ยังไม่ได้คุยแบบ แบบยึดติดแบบนั้นเพราะมีรู้สึกว่ามันต้องใช้เวลาค่ะ ยังไม่ยังไม่ ยังไม่พร้อมขนาดนั้นคือเปิดใจนะแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะ commit ขนาดนั้น
เป็นคนในวงการ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ <laughs> มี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 ข้างนอกมาจีบ <laughs> แต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่แต่ว่ายังไม่ได้อะไรค่ะ
ฝั่งที่เขา
ก็มีสาวๆชอบอยู่แหละพี่สัว เขาเป็นสเปคสาวไทย ตีตี โอเคมากมี่ก็คุยกับพี่สัวตลอดว่าแบบถ้ามีอะไรต้องบอกมันมีก่อนคนแรก
กลายเป็นเพื่อนสนิทไปเลย
<laughs> ใช่ เป็นเพื่อนสนิทไปเลยค่ะใช่ค่ะ
ไม่มีห่วง
ไม่ค่ะก่อนหน้าจะเคยหึงสมัยแบบคบกันเนี่ยค่ะตอนตอนนี้ไม่หึงเลย ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่ๆขอบคุณขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ